พะแพมพะแพม อรุณสวัสดิ์ครับ <laughs> เออตอนเช้าๆคึกเป็นบ้าเป็นหลังนะไอ้นะ โอเค ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ สู่ช่องน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับ ได้ยินไม่ผิดนะครับ นี่คือน้าอ้วนก๊วนยิงปลาสองนะครับ เป็นช่องที่สองของน้านะครับ เพราะนั้นถ้าใครเพิ่งได้ดูนะครับ Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ อ่าและนี่นะครับนะก็อยู่กับเหมือนเดิมครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับ เว็บนี้มั่นใจได้เลยเรื่องการเบิกการถอนนะครับ รวดเร็วทันใจนะจ๊ะ มี service มีแอดมินคอยบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ทักไปได้เลย at ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับอ่ามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับแฟนคลับน้าอ้วนก๊วนยิงปลาด้วยนะจ๊ะ ไปสอบถามกันได้เลยครับ พร้อมทั้งก็จะมีโปรโมชั่นนะครับ พิเศษสำหรับวันที่ สามสิบ นี้นะ วันนี้วันที่อะไหรยี่สิบแปด นะ เช้าวันที่ ยี่สิบแปด เพราะนั้นเหลือแค่ สอง วันนะครับ โปรวันที่ สามสิบ นะ เป็นยังไงนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้นะจะมาเฉลยนะครับ นะจะเฉลยวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทุกคนรอไปก่อนนะจ๊ะ อ้าว เข้ามาที่เกมครับ วันนี้นะเข้ามาที่ทุน เจ็ดร้อย นะจ๊ะ เข้ามาด้วยทุน เจ็ดร้อย วันนั้นนะก็จะยิงนัดละ ศูนย์จุดเจ็ด นะครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบ สตางค์นี่แหละนะครับ เออ ซึ่งนะว่ากำลังประมาณประมาณนี้นะ ตั้งประมาณนี้กำลังโอเคนะครับ เออ ได้ก็ได้เป็นน้ำเป็นเนื้อนะครับ เอาไปกินข้าว เอาไป สร้างความสุขสบายสะดวกสบายให้กับตัวเองได้ เออ เอางี้ละกัน สบายสบาย ส่วนใหญ่นะก็ไม่ทำอะไรครับ เอาไปกินข้าว ไปกินร้าน ไปกินบาร์บีคอน ไปกิน เอ็ม เค ไปกินสเวนเซ่น เออ ไปนั่งแท็กซี่ อะไรเงี้ย เออ เนี่ย โฆษณาไปพวกนี้นี่ได้ tie-in ไหมเนี่ยนะ <laughs> อู้ย มังกรแตกตัวแรก สวยๆ สวยๆ วิธีการนะครับ ที่น้าแนะนำในการเล่น Fishing God นะครับ ทุกคนนะจ๊ะ น้าแนะนำเลยนะครับ เออ ปูระเบิดก็ได้เว้ย เออ เยี่ยม ไม่ค่อยได้นะ ปูระเบิดเนี่ย อย่ายิงแช่นะครับ ยิงสลับตัวไปเรื่อยๆนะครับ เออ
Fortune's favor, you lucky one.
โอ้เยี่ยม เยี่ยม สลับเป้าหมายไปนะครับ เป้านี้ยิงไปพักหนึ่งไม่แตก ยิงไปแป๊บหนึ่งไม่แตกย้าย ยิงแป๊บหนึ่งไม่แตกย้าย เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ก็ได้นะครับ ไม่ได้เป็นมีปัญหาไอเทมนะครับสำหรับเกม Fishing God เนี่ย ไอเทมมีโผล่มาตลอดเวลานะครับ เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องลากอะไรยาวๆนะครับ เออ มา
All the wealth of the ocean belongs to you.
ไม่แตกก็ปล่อยไปก่อนย้ายไปตัวอื่นนะครับนี่กลับมารับเสด็จก็ยังได้อยู่เออมา ย้ายอ้าวมังกรทองมาอัดมังกรทอง มังกรทองแตกไหมไม่แตกไปปลาเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเออ มามาปลากลับมามังกรเห็นไหมครับ โอ้
Fortune's favored the lucky one.
ย คูณสองร้อยเยี่ยม เนี่ยวิธีการเล่นของน้านะครับดูวิธีการเล่นของน้าแล้ว
You got it now.
ไปลองทำดูก็ได้นะครับคือน้ายิงอะแหละยิงแต่ว่า แต่ว่าเรียกว่าอะไรน้าขยับไปเรื่อยๆนะครับไม่แช่อยู่กับอันเดียวนะครับจับจังหวะดีๆนะจับจังหวะดีๆดูว่าเพื่อนยิงอันไหนด้วยนะแล้วยังไม่แตกเราไปซ้ำนะครับเออพวกไอเทมเนี่ยยิงไปเลยแต่สลับไปสลับมาเราอย่าไปแช่อยู่ตัวเดียวเพราะการแช่อยู่ตัวเดียวเท่ากับปิดโอกาสเรานะเออมันมีไอเทมมาตั้งเยอะในจอดูดิมีตัวที่คูณได้แบบ เนี่ยคูณได้ร้อยคูณได้อะไรมาเต็มเลยเราก็อย่าปิดโอกาสเราเราต้องขยับไปขยับมาเรื่อยๆนะครับวันนี้มังกรทองแตกดีเหมือนกันเนาะแต่มันไม่ได้แตกเยอะมากนะแต่ก็ถือว่าแตกได้เรื่อยๆแตกดีนะโอ้ย ช็อตก็ได้เรื่องได้เรื่องได้เรื่องโอ้ใช้ได้ เออสิมา เนี่ยไอปลาตัวใหญ่ๆนี่ก็ยิงได้นะครับเออเพราะว่ามันก็คูณเยอะเหมือนคูณแปดสิบคูณร้อยคูณสองร้อยเหมือนกันนะเออแม็กซิมัมที่มันจะได้อะ มาอีกแล้วราชามังกร เออโอ้โหลงมาสีฟ้าแต่เอาปืนเลเซอร์ ป่าเล็กก็ไม่ค่อยมีเอาไอ้นั่นได้ไปก่อนแล้วเอาไม่รู้ว่ายิงละ เอออ่ะก็ดูเต็มจอใช้ได้ เอาได้มาเท่าไหร่เรามองไม่เห็นไม่ทันเนาะ เออโอ้โหวันนี้มังกรทองนี่แตกให้นะตัวที่ห้าแล้วเนี่ยวันเนี้ยเยี่ยม เมื่อกี้ก็คูณเก้าสิบนะคือมันอาจจะไม่ได้คูณเยอะแต่ก็มันก็มาเรื่อยๆอะครับมันไม่เหมือนบอสของ Fishing War ที่ฉากหนึ่งมาทีฉากหนึ่งมาทีใช่ไหมเออ speed เกมนี้มันเร็วกว่านะครับทุกคนอันนี้นะบอกให้ทุกคนได้รู้ไว้เลย speed เกมของ Fishing God เนี่ยมันเร็วกว่า Fishing War นะครับเพราะฉะนั้นต้องสายตาต้องเร็วนะครับต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องปฏิกิริยาเร็ว action เร็วๆนะครับสลับไปสลับมาเร็วๆนะจ๊ะเออ ไม่แตกย้ายไปตัวอื่นครับเออเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ไม่แตกมาใหม่ อ่ะย้ายตัวย้ายตัวย้ายตัวนี่ย้ายไปเรื่อยๆไม่มีปัญหา เออโอ้โห อ้าวเปลี่ยนน้ำพอดีอ้าวแล้วนี่ก็ทะลุเป้านะแล้วด้วยโอเคนะเข้ามาเจ็ดร้อยนะครับนี่กำไรทะลุ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปละกำไรเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ถือว่าน่าพอใจนะครับสำหรับเช้านี้นะเออใช้ได้ใช้ได้อ่ะโอเคถ้าอย่างนั้นนะครับวันนี้นะก็เห็นสมควรนะครับที่จะยุติการเล่นนะจ๊ะวันนี้ happy นะจ๊ะบวกมาตั้งสี่ร้อยบาทนะจ๊ะโอเคถ้าอย่างนั้นวันนี้นะไปก่อนนะครับ